นะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวเขาก็จะสุกแล้ว
สวัสดีค่ะ ช่วงพี่ขวดเข้าครัววันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูง่ายๆกันอีกแล้วค่ะ เมนูนี้ก็คือกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนนั่นเองค่ะ สิ่งที่ต้องเตรียมในวันนี้นะคะ ก็มีแค่กุ้งสด กระเทียม แล้วก็พริกขี้หนูสวนค่ะ พร้อมแล้วเดี๋ยวเราไปเริ่มทำกันเลยค่ะ วันนี้เราจะใช้กุ้งหนึ่งกิโลนะคะ แต่ว่าเราจะนำกุ้งเนี่ยมาหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ เพราะว่ามันจะมีความอร่อยมากกว่าเวลาที่เรานำไปผัดกับพริกขี้หนูสวนแล้วนะคะ เราก็จะไม่ทำการผ่าหลัง แต่เราจะใช้วิธีการเด็ดขี้กุ้งแบบนี้นะคะ ให้เตรียมไม้จิ้มฟันมา แล้วก็เจาะไปแบบนี้นะคะ เนี่ยจะเห็นว่าขี้กุ้งก็จะออกมาได้เลยนะคะ แล้วเราก็จะยังได้กุ้งเป็นตัวๆแบบนี้นะคะวันนี้นี่กุ้งตัวเล็กนิดเดียวนะ แต่แพงมากเลยช่วงนี้โลละสองร้อยห้าสิบนะคะเนี่ย ได้ตัวเล็กจิ๊ดเดียว หลังจากที่เราเอาขี้กุ้งออกหมดแล้วนะคะ คราวนี้เราก็จะมาหั่นกุ้งให้เป็นชิ้นเล็กๆนะคะ แต่ถ้าใครชอบทานเป็นแบบทั้งตัวก็จะทำเป็นทั้งตัวก็ได้นะ แต่ว่าเรารู้สึกว่าถ้าหั่นเป็นเล็กๆอย่างเงี้ยนะคะ เครื่องพวกน้ำซอสหรือว่าพริกกระเทียมเนี่ยมันจะเข้าเนื้อได้ดีกว่าค่ะ วันนี้กุ้งที่เราซื้อมาก็คือเราให้แม่ค้าเขาแกะเปลือกแกะหัวแกะหางให้เราหมดเรียบร้อยแล้วก็เลยง่ายๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครมีร้านที่รู้จักกันหรือว่าแม่ค้าเขาว่างหน่อยก็บอกให้เขาแกะเปลือกได้เลยนะคะ เราก็จะสะดวกเวลาที่เรามาทำอาหาร เนี่ยค่ะ แล้วก็อย่างที่บอกนะคะ วิธีที่เราจะเอาขี้กุ้งออกง่ายๆนะคะ ก็คือให้เราทำแบบที่เราทำให้ดูได้เลย เวลาที่เราเอาไปผัดเนี่ย ถ้าเกิดว่าเราผ่ากลางเนี่ย เนื้อกุ้งมันก็จะออกยุ่ยๆนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าเราหั่นแบบเนี้ย เราแกะขี้กุ้งแบบเนี้ย เราก็จะได้เนื้อเป็นแบบแน่นๆเลยค่ะเสร็จแล้วเราจะมาสับกระเทียมกันนะคะ วันนี้เราใช้กระเทียมเยอะหน่อยก็เลยขอใช้เป็นตัวช่วยเนาะ อันนี้ก็จะง่ายๆนะคะ ดึงเลยค่ะ เราอยากจะให้มันหยาบหรือละเอียดแค่ไหนก็แล้วแต่เลยนะคะ นี่นะคะเราจะเอาหยาบเอาละเอียดแค่ไหนก็ขึ้นอยู่กับมือเราเลยนะคะ อันนี้ถ้าเกิดว่าใครที่ไม่มีเครื่องมือตัวนี้นะคะ ก็สับเอาตามปกติได้เลยค่ะ พริกขี้หนูก็เช่นเดียวกันนะคะ วันนี้ขออนุญาตใช้เป็นตัวช่วยเนาะ เพราะพริกขี้หนูเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องปั่นให้ละเอียดนะคะ เราเอาแค่พอให้เขาเหมือนบุบุพอแหลกก็พอค่ะ พริกขี้หนูเราก็เอาประมาณนี้พอนะคะ เหมือนแค่บุบุ ถ้าใครที่ไม่มีอุปกรณ์ตัวนี้นะคะ ก็มีครกก็ตำพอแหลกก็พอ หรือว่าสับกับเขียงเลยก็ได้ค่ะ ทุกอย่างพร้อมแล้วก็เริ่มทำกันได้เลยนะคะ เมนูนี้ง่ายจริงๆค่ะ ตั้งกระทะใส่น้ำมันลงไปเล็กน้อยนะคะ เสร็จแล้วตามด้วยกระเทียมค่ะ ปริมาณนี่คือจะใช้มากน้อยเท่าไหนก็ตามชอบเลยนะคะ แต่ถ้าเกิดว่าใส่เยอะๆเนี่ย มันก็จะหอมมากๆเลยค่ะ ผัดไปเรื่อยๆแบบนี้นะคะ จนกว่ากระเทียมจะหอมแล้วก็เริ่มที่จะสุก แต่ว่าเราไม่ต้องเอาให้เขาเกรียมนะคะ แค่พอส่งกลิ่นก็พอค่ะ เนี่ยนะคะ พอดูว่าหอมขึ้นมาแล้วก็นำพริกขี้หนูใส่ลงไปได้เลยค่ะ พริกขี้หนูก็เช่นเดียวกันนะคะ ตามความชอบเลย ชอบเผ็ดเยอะเผ็ดน้อยนะคะ ตอนนี้นี่คือกลิ่นพริกขี้หนูนี่จะหอมฉุนโชยขึ้นมาเลยนะคะ เราก็จะผัดไปเรื่อยๆแบบนี้จนพริกขี้หนูส่งกลิ่นหอมดีเลยนะคะ ตามด้วยกุ้งที่เราหั่นไว้นะคะ กุ้งเนี่ยเราจะใช้เวลาผัดไม่นานนะคะ เพราะว่าแป๊บเดียวเขาก็จะสุกแล้ว แล้วที่สำคัญถ้าเกิดว่าเราผัดนานเกินไปอ่ะ เนื้อกุ้งเขาจะมีความแข็งด้วยนะคะ ตอนนี้ให้เราปรับไฟเป็นไฟกลางได้เลยค่ะ ความร้อนจะได้ค่อยๆทำให้เนื้อกุ้งค่อยๆสุกนะคะ พอดูว่าเนื้อกุ้งสุกประมาณนี้นะคะ ให้เราทำการปรุงรสได้เลยค่ะ วันนี้กุ้งหนึ่งกิโลนะคะ เราก็จะใช้น้ำปลาสองช้อนโต๊ะค่ะ หอมน้ำปลาขึ้นมาเลยนะคะ เสร็จแล้วก็ใส่ซอสหอยนางรมค่ะ สองช้อนโต๊ะเช่นกันค่ะ ตามด้วยน้ำตาลทรายนะคะ หนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ อัตราส่วนเครื่องปรุงที่เราให้ไว้วันนี้เนี่ยจะพอดีกับกุ้ง หนึ่งกิโลตรงนี้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครไม่ทานหวานหรือว่าทานหวานน้อยก็สามารถปรับเพิ่มรสได้นะคะ เนี่ยค่ะ เพียงแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เนี่ยก็จะเป็นเมนูง่ายๆแต่อร่อยมากๆนะคะ ถ้าเกิดว่าใครอยากจะหาเมนูง่ายๆแบบนี้ตอนนี้พี่ขวดเข้าครัวมี Facebook แล้วนะคะ สามารถเข้าไปกดติดตามเพื่อดูเมนูอาหารอื่นๆกันได้ค่ะ Facebook พี่ขวดเข้าครัวค่ะ เพียงแค่นี้เราก็ปิดไฟเตรียมตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เพียงแค่นี้เราก็ได้แล้วเมนูกุ้งผัดพริกขี้หนูสวนเป็นเมนูที่ทำง่ายๆ เครื่องปรุงน้อยแต่อร่อยมากๆค่ะ ลองทำกันดูนะคะ
อย่าลืมกดติดตามช่องพี่ขวดพาเที่ยวเพื่อชมคลิปใหม่ๆกันได้นะครับ ขอบคุณครับ